สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันในวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ ในวันนี้พบกันในวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2021 นะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในพระธรรม2โครินธ์ ในบทที่ 11 นะครับในวันนี้ ในหัวข้อนะครับที่อยากจะนำมาแบ่งปัน กับพี่น้องนะครับในหัวข้อที่บอกว่าความรักและความห่วงใยของเปาโล ความรักและความห่วงใยของเปาโล เพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหน เพราะว่าข้าพเจ้าได้มั่นพวกท่านไว้สำหรับสามีผู้เดียวเพื่อถวายพวกท่าน ให้แก่พระคริสต์เป็นพรหมจารีบริสุทธิ์นะครับเพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหนนะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับใน ข้อที่ 29 ได้บอกว่ามีใครบ้างที่เป็นคนอ่อนกำลังและข้าพเจ้าไม่อ่อนกำลังด้วย มีใครบ้างที่ถูกนำให้สะดุดและข้าพเจ้าไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนด้วย สองข้อนี้มีใจความสำคัญที่ผมกำลังจะนำมาแบ่งปันกับพี่น้องทุกท่านก็คือว่า อาจารย์เปาโลได้แสดงความรักและได้แสดงความห่วงใยต่อพี่น้องผู้เชื่อในโครินธ์นะครับทั้งคำสอนที่เทียมเท็จที่มันจะเกิดขึ้นด้วยและตั้งแต่ข้อที่ 16 เป็นต้นมาเนี่ยอาจารย์เปาโลได้ยก เปรียบเทียบยกตัวอย่างนะครับการทนทุกข์ของเขาในฐานะการที่เป็นอัครทูตนะครับเพราะว่ามีบางคนอวดอ้างใช่ไหมครับว่า เขาเองได้กระทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เพื่อจะยกมาข่มอาจารย์เปาโลว่าแท้ที่จริงแล้วอาจารย์เปาโลก็ไม่ได้เป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งไว้นะครับไม่ได้มีสิทธิอันใดเลยดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงยกตัวอย่างนะครับยก สิ่งที่เขาเองได้ประสบความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นมาหลายประการด้วยกันถ้าเกิดเราจะศึกษาดูด้วยกันนะก็เพื่อให้ชาวโครินธ์ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นสิ่งที่เขายอมลำบากนั้นสิ่งที่เขาได้ยอม ถูกทำร้ายร่างกายนั้นเพราะข่าวประเสริฐเพราะความรักที่มีต่อพี่น้องชาวโครินธ์นั่นเอง เปาโลได้แสดงความตั้งใจแสดงความห่วงใยหวังดีต่อพี่น้องนะครับในการรับใช้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆกระทำตนเองไม่ได้เป็นภาระนะครับและถวายชีวิตของเขาเอง ยกชีวิตของเขาเองเนี่ยยินดีอุทิศนะครับเพื่อพี่น้องผู้เชื่อในคริสตจักรแต่ละแคว้นแต่ละแห่งรวมทั้งพี่น้องชาวโครินธ์ด้วยเหมือนกัน นะครับดังนั้นสิ่งที่เราได้พบ สิ่งที่เราได้เห็นคือความรักและความห่วงใย ของเปาโลเองต่อผู้เชื่อนะครับเพราะในข้อที่2บอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนท่านทั้งหลายนะครับเหมือนกับพระเจ้าทรงหวงแหน นะครับ อาจารย์เปาโลได้ให้ความรักของพระเจ้าอาจารย์เปาโลได้ให้ความรัก ห่วงใยต่อพี่น้องผู้เชื่อในชาวโครินธ์นะครับในเมืองโครินธ์นั้นเหมือนกับที่พระเจ้าทรงหวงแหนโอ้คำนี้เป็นคำที่ลึกซึ้งนะผมยังไม่กล้าพูดเลยว่าผมห่วงพี่น้องมากหรือเท่ากับที่พระเจ้าทรงห่วงใยนะในฐานะการที่เราเองเป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณเราอาจจะยังไม่มีความรู้สึก มากถึงขนาดที่พระเจ้าทรงห่วงใยก็ได้นะฮะอาจจะมีความห่วงใยอาจจะมีความรักแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้พูดดังนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับพระเจ้าทรงห่วงใยท่านนะ หมายความว่าอาจารย์เปาโลรักและห่วงใยพี่น้องชาวโครินธ์จริงๆจึงทั้งเตือนทั้งสอนด้วยถ้อยคำที่พูดตรงไปตรงมากับพี่น้องเพราะความรักและความห่วงใยและการที่เปาโลได้รักและห่วงใยพี่น้องนะครับเกิดขึ้นจากความรักของพระเจ้าเกิดขึ้นจากความรักของพระเยซูคริสต์ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตของเขา ดังนั้นเมื่อเขารักนะครับพระเจ้าเมื่อเขาสำนึกในพระคุณของพระองค์เขาจึงแสดงความรักนั้นนะครับต่อผู้เชื่อด้วยกัน วันนี้สิ่งที่อยากจะนำมาให้เราได้คิดและตระหนักด้วยกัน เพื่อจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาใช้ในเช้าวันนี้ก็คือว่าให้เรา มีความรักนะครับมีความห่วงใย ต่อพี่น้องของเราด้วย ความรัก นะครับไม่ใช่แค่เพียงพูดแค่ปากว่าฉันรักหรือว่าฉันห่วงใยผู้เชื่อฉันห่วงใยคริสตจักรฉันห่วงใยกลุ่มใดๆหรือกลุ่มที่เรามีอยู่ แต่ความรักที่สมบูรณ์นะคือเป็นความรักที่พร้อมด้วยการกระทำความรักที่พร้อมที่จะสละบางสิ่งบางอย่างสละเวลาสละ ทรัพย์สละอะไรก็ได้ที่แสดงว่าสิ่งที่เรารักนั้นนะครับสิ่งที่เราบอกว่าเรารักเราใช้เวลากับสิ่งนั้นมากน้อยเพียงใดสิ่งที่เราบอกว่าเรารักเรายอมสละ เวลาของเราเรายอมสละสิ่งที่เรามีเพื่อสิ่งนั้นหรือไม่นะครับแต่อาจารย์เปาโลได้เป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายได้เห็นว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดและกับสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำนั้นมันสอดคล้องกันนะครับไม่ได้บอกว่ารักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเขาได้แสดงความรักและความห่วงใยโดยการอะไรครับทนทุกข์ลำบากมากมายให้กับพี่น้องชาวโครินธ์และคริสตจักรอื่นๆนะครับโดยเฉพาะคนที่เมื่ออาจารย์เปาโลได้ยินคนว่า มีใครบ้างที่อ่อนกำลังลงนะครับอาจารย์เปาโลก็อ่อนกำลังลงด้วยหมายความว่าไม่ใช่ว่าอาจารย์เปาโลอ่อนแอด้วยนะครับแต่ว่าอาจารย์เปาโลก็รู้สึกเป็นห่วงด้วยรู้สึกคิดถึงรู้สึกเป็นห่วงใยฝ่ายจิตวิญญาณด้วยโดยเฉพาะคนที่ถูกชักนำให้หลงอาจารย์เปาโลก็รู้สึกเป็นทุกข์เป็นร้อนหมายความว่าอาจารย์เปาโลจะทำอย่างไรให้คนเหล่านั้นกลับมาสู่และยืนอยู่ในความจริงของพระเจ้าได้นะครับดังนั้นหนุนใจเราทั้งหลายนะครับในวันนี้ที่เราเองจะเรียนรู้ความรักของอาจารย์เปาโลที่ได้แสดงออกต่อชาวโครินธ์นะครับโดยบนพื้นฐานความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า โดยพื้นฐานความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในใจเรา เราก็จะสามารถตอบสนองความรักของพระเจ้าต่อผู้อื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นหนุนใจนะครับ ที่เราเองจะมีความรักของพระเจ้ามากขึ้น หากเรายังมีความรักของพระเจ้าน้อยไปในจิตใจของเราหรือว่าความเห็นแก่ตัวของเรามันมากเกินไปวันนี้ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราทั้งหลาย ได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าได้ เต็มล้นอยู่ในความรักของพระองค์มากขึ้นเพื่อเราเองจะตอบสนองและ สำแดงความรักนั้นออกไปยังผู้อื่นได้นะครับ นั้นหนุนใจเราทั้งหลายกับ2โครินธ์บทที่11นี้เราได้เห็นตัวอย่างเราได้เห็นแบบอย่างความสำคัญของอาจารย์เปาโลที่ได้แสดงความรักและความห่วงใยต่อพี่น้องชาวโครินธ์ ดังนั้นให้ความรักของเรานะครับให้ความรักของพระเยซูที่อยู่ในชีวิตของเรานั้นได้ล้นออกไปหาผู้อื่นด้วยนะครับอย่าบอกว่าเรารักผู้อื่นเพียงแต่ปากเท่านั้นแต่จงแสดงความรักนั้นออกมาเหมือนกับอาจารย์เปาโลที่ได้แสดงความรักและความห่วงใย ต่อพี่น้องชาวโครินธ์นะครับขออ่านพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบทที่ 11 ข้อที่ 2 นี้ได้บอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหนนะและข้อที่ 29 ได้บอกว่ามีใครบ้างที่เป็นคนอ่อนกำลังและข้าพเจ้าไม่อ่อนกำลังด้วยมีใครบ้างที่ถูกนำให้สะดุดและข้าพเจ้าไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องนะครับให้เติบโตในความรักของพระเจ้าต่อไปและแสดงความรักต่อกันและกันโดยความรักของพระเจ้าที่อยู่ในใจของเรานะครับ พระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้ถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ใน2โครินธ์บทที่11นี้ที่เราได้เห็นความสำคัญของอาจารย์เปาโลได้แสดงความรักและความห่วงใยได้ทนทุกข์ได้ประกาศพระนามของพระองค์โดยที่ไม่คิดถึงความลำบากของตัวเองไม่ได้คิดถึงความเจ็บปวดของตัวเองแต่เขาคิดถึงผู้เชื่อต่างๆผู้เชื่อเหล่านั้นที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาได้ประทาน ความรักของพระองค์ที่จะมากล้นอยู่ในจิตใจของเราด้วยเช่นกันเหมือนกับอาจารย์เปาโลที่เราเองจะสามารถสำแดงความรักของพระเจ้าออกไปโดยเฉพาะช่วงนี้ที่อยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลายที่จะมองเห็นและให้โอกาสกับเราในการที่จะแสดงความรักกับพี่น้องต่อผู้เชื่อด้วยกันและคนอื่นอีกมากมายเพื่อเราเองจะเป็นพยานและประกาศถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตด้วยการกระทำของเราต่อไป ขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน